มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ขอเรียนสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญในรอบ หนึ่ง ปี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ การพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ รับเสด็จและถวายความปลอดภัยแด่พระบรมวงศานุวงศ์จำนวน สาม ครั้ง ลงนามถวายพระพรจำนวน สี่ ครั้ง จิตอาสาพระราชทาน จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา สามสิบเจ็ด ครั้ง ผลการปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ ให้การต้อนรับและรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญจำนวน สอง ครั้ง งานนโยบายผู้บัญชาการทหารบกและแม่ทัพภาคที่สอง มอบทุนการศึกษาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับบุตรข้าราชการลูกจ้างประจำและพนักงานราชการของหน่วยรวม สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ทุน เป็นเงินทั้งสิ้น แปดแสนหกหมื่น บาท มอบเงินกองทุนสงเคราะห์พลทหารจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ให้ความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษเนื่องจากบ้านถูกไฟไหม้ การอบรมทหารกองประจำการและนักศึกษาวิชาทหารเพื่อสนับสนุนโครงการเครือข่ายข่าวประชาชน มทบ สยี่สิบสอง สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ สองร้อย ข่าว ร่วมตรวจเชิงรุกป้องกันปราบปรามยาเสพติดภายในหน่วยจำนวน สี่ ครั้ง พบผู้กระทำผิด สิบสาม ราย การฝึกตามวงรอบประจำปี ดำรงและพัฒนาระบบการฝึกตามวงรอบประจำปีในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การดำเนินการฝึกทหารใหม่รุ่นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลัดที่ หนึ่ง ภายใต้สถานการณ์การป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ตามรูปแบบ Bubble and Seal ผลการปฏิบัติทำให้ทหารใหม่สำเร็จหลักสูตรการฝึกทหารใหม่เบื้องต้นและการฝึกทหารใหม่เฉพาะหน้าที่ โดยไม่มีทหารใหม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า แต่อย่างใด และให้มีการทบทวนหลังการปฏิบัติเพื่อนำไปปรับใช้ในการฝึกให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในผลัดต่อไป การฝึกเพื่อสนับสนุนจุดตรวจ ด่านตรวจ จุดคัดกรอง และสนับสนุนภารกิจบรรเทาสาธารณภัย และการช่วยเหลือประชาชน จัดการเรียนการสอนในหน่วยทหาร Unit School เพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถให้กับกำลังพล การดำเนินการตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ผลการฉีดวัคซีนให้กับกำลังพลในหน่วย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด นาย จัดบุคลากรและสถานที่ในค่ายให้บริการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน ยี่สิบสอง ครั้ง ยอดผู้ใช้บริการรวม หนึ่งหมื่นสามพันหกสิบห้า คน ตรวจ เอ ที เค ให้กับกำลังพลและผู้ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชน จัดกิจกรรม Army Delivery แจกอาหารปรุงสุกจากรถครัวสนาม สิบสอง ครั้ง จัดยานพาหนะพร้อมเจ้าหน้าที่สนับสนุนขนย้ายผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่เดินทางกลับมารักษาตัวที่ภูมิลำเนา รวม เจ็ดสิบหก เที่ยว สนับสนุนเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารให้กับกอรมนจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน ห้าสิบ นาย ส่งคืนสปห้าที่เกินขีดความสามารถการเก็บรักษาของคลังมทบ สยี่สิบสอง จำนวน สิบเอ็ด รายการที่ได้รับอนุมัติให้ส่งคืนคิดเป็นน้ำหนักรวม หนึ่ งร้อยเก้าสิบจุดสอง ตัน ดำเนินการปรับปรุงกองเรือนจำมทบสองสองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการรักษาความปลอดภัยและพัฒนาความเป็นอยู่ของนักโทษให้ดีขึ้น การช่วยเหลือประชาชน ช่วยอพยพประชาชนและขนย้ายสิ่งของผู้ประสบอุทกภัย สิบเก้า ครัวเรือน ซ่อมแซมบ้านเก้าหลัง รวมถึงจัดชุดหมอเดินเท้า เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง และจัดรถครัวสนามแจกจ่ายอาหารพร้อมน้ำดื่มด้วย Army Delivery หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อย ชุด บริจาคโลหิต ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ได้โลหิตสะสม หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งร้อย ซีซี ชปกรขุนภักดีสองสอง ดำเนินการในพื้นที่ หกสิบ ครั้ง การปลูกฝังอุดมการณ์ความรักชาติ งานตามความริเริ่มของหน่วย จัดโครงการความร่วมมือทางวิชาการ ร่วมกับโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับพลทหารกองประจำการ สอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีพลทหารเข้าร่วมโครงการจำนวน หกสิบห้า นาย ผ่านการสอบและได้เข้ารับการศึกษาในหลักสูตรนักเรียนนายสิบจำนวน ยี่สิบเอ็ด นายจัดกิจกรรมมีแล้วแบ่งปัน มอบอุปกรณ์ทางการแพทย์และอาหารปรุงสุกให้กับโรงพยาบาลสนามจังหวัดอุบลราชธานี และมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคที่จำเป็นพร้อมยาสามัญประจำบ้าน หน้ากากอนามัยให้กับประชาชนชุมชนรอบค่าย สามหมู่บ้าน หนึ่งชุมชน ความริเริ่มในการพัฒนาหน่วย ได้ดำเนินการพัฒนาปรับปรุงศูนย์พัฒนากีฬามณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ให้มีความทันสมัยและเป็นมาตรฐาน พัฒนาปรับปรุงป้อมและสถานีสารวัตรทหาร เพื่อให้ผู้มาติดต่อราชการและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานได้รับความสะดวกสบายในการปฏิบัติ แผนการปฏิบัติในห้วงต่อไป มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ขอจบการบรรยายสรุปเพียงเท่านี้